ก็มีแต่ผักนะฮะ ไข่มดแดงหน้านี้เป็นไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงกำลังดีเลยแล้วก็มีไก่เนาะ ขายเนาะไก่อันนี้เนาะ เจ้าก็เอามาขาย ไข่มดแดงครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ ผักมักคิด อ๋อก็ส่วนมากก็เป็นผักครับ เอามาขายกะ เป็นของชาวบ้านแถวนี้นะครับที่เอามาขายแล้วก็จะเห็นเป็นหมูตะกร้าอยู่ด้านหลังนะครับ หมูตะกร้าครับนี่ ครับ เอาหมูน้อยๆเนาะหมูบนใหญ่ครับหมูตัวนี้น้อยครับ เอามาขายสบายดีขายยังไงนี่หมูเนี่ย250,000 205,000แม่นบ่ 205,000ก็อยู่ประมาณ600กว่าบาทครับ600 700ครับ700 700กว่าบาท750บาทตัวนึงนี่750บาทเป็นหมูกี้ซื้อไปเลี้ยง ครับส่วนมากเพราะมันน้อยพอเอาไปกินนี่ก็คุ้มหรอก <laughs> เอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยนะครับนี่เป็นกระเป๋าครับเป็นกระเป๋า เป็นกระเอ็ดมา สำหรับหิ้วเลยขอโทษเด้อโอ้หนักบอกโอ้ หนักเอาเรื่องเลยตัวนี้ตัวน้อยๆนี่ก็ เป็นหมูกระเป๋าครับ กระเป๋าก็เป็นไม้ไผ่สานแล้วก็เอ็ดให้คนที่มาซื้อสามารถที่จะหิ้วกลับเพื่อนไปสบายเลย เห็นแต่ดากมันเนาะ <laughs> เห็นแต่ดากมันโอ้ยคุณอ่ะ โอ้สีนี้ก็มีสีน้ำตาลครับอันนี้สีน้ำตาล มีแต่หักเนาะ <laughs> สีน้ำตาลก็มีเป็นหมูกระเป๋าครับหมูกระเป๋า ให้เจ้าเอิ้นหมูกี้คือเดบานคอยวะ หมูกี้เนาะ อันนี้มันตัวใหญ่แค่ไหนนะครับเบิ่งเลยครับตัวบักใหญ่ตัวใหญ่อันนี้เขาน่าจะซื้อไปกินแล้วล่ะจังซี่น่ะ จักตัวจักล้าน
ล้านหนึ่ง
โอ้นี่ล้านหนึ่งเลยหมดนี่ อันนี้ล้านหนึ่งเลยครับนี่ตัวบักใหญ่นี่ครับเป็นหมูกระตะกร้า
แสน
800,000 700,000แล้วแต่เนาะ ได้กระบะขั้นหนึ่งเลยนะครับ อยู่ประเทศไทยได้กระบะขั้นหนึ่งเลย
แสนมา700,000กระบะคันหนึ่งแล้ว700,000ลาว
นี่ฮะลูกหมูกี้หมูนี่น้อยครับใส่ตะกร้าเอาไว้อันนี้คือเอาไปเลี้ยงด้วยครับนี่เอาไปกินบ่ได้ดอกบ่แซ่บครับ
แซ่บ
แซ่บบ่ ใหญ่นี่ว่าแซ่บเอาถ้าเลี้ยงจักหน่อยน่าจะได้เนื้อหลายกว่านี้ แต่ถ้าจะกินแซ่บๆกะอันนี้เลย แม่นบ่
แม่น
อ๋อเอาไปเขาเอาไปยังต่อเอาไปนึ่ง
แม่น
ต้มน้ำแป้วจิ้มแจ่วเนาะ
แม่น
บ้าสุดยอดเลย หมูกี้เจ้าคืออาหารของคน นี่ครับอาหารของคนนะครับ 205,000 ก็ประมาณ 700 บาท 700 บาทนะครับ
โอ้ย คึดฮอดแท้เด้ อกละสิเพหมุ่นพัง โอ้ย คึดฮอดเสียจัง บ้านเก่าเมืองหลังเซโปน ถึงว่าตัวอยู่ไกล หนีละนาไปแต่โดน ยังคึดฮอดทุกคน มิลืมเซโปนดอกนา เดี๋ยวนี้อยู่ฝั่งไทย ใจก็ยังจ่มหา อยากสิกลับคืนมา บ้านปู่เมืองย่าแท้จริง อ้อมแขนยังมีไหม ให้ละคนไกลแอบอิง อยากจะมาซบพิง คึดฮอดจริงๆ เซโปน คึดฮอดอีหลีเซโปน น้ำเซโปนยังไหล ให้ละผู้ไทยดื่มกิน น้ำใจยังไหลริน อยากกลับคืนถิ่นเซโปน สาวเซโปนคนงาม ยอมละนามคำมาบ่ คือผู้งามแท้นอ อยากขออยู่เฮือนนำเด คึดฮอดอีหลีเซโปน คึดฮอดผู้สาวเซโปน
อีปู่อีย่าอีตาอีนายเอ้ย ลูกหลานลบมาเซโปนแล้วเด้อ จะแม่นพื้นแฮงแท้เด้ คึดฮอดพี่น้องเซโปนแฮงแฮง
น้องเรียนอยู่ม.7 ซื้ออย่างก็แนะนำ ฮะ
คำฮู้
คำหูน้องคำหูครับอยู่เมืองเซโปนนะครับน้องเรียนอยู่ม.7 ม.7 กับประมาณม.6 บ้านเฮานี่แหละนะฮะกะ17 18เนาะ17บ่18แล้ว กะ18มัธยมเมืองเซโปนอันนี้เพิ่นร้านหันแหมมันบ่
สาว
เอ้ยบ่นี่ น้าอ๋อน้าสาวเปิดร้านอยู่แต่ว่าน้องเขานี้จะพักอยู่เฮิรนอยู่ข้างในเนาะ แต่อ้ายก็คิดว่าน้องเป็นคนผู้ไทยมีแม้นน้องเป็นคนลาวแต่ว่าผู้ไทยได้บ่
ได้
อยู่นี่มีคนผู้ไทยหลายบ่
หลาย
อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนนะเอิญโรงเรียนนี่มีพี่ผู้ไทยหลายบ่
หลายมีหลายชนเผ่า
มีหลายชนเผ่าเลยเห็นบ่มีชนเผ่าอย่างในชนเผ่าผู้ไทย ชนเผ่าบลูมีบ่
ก็บ่น่าสิ
บ่มีเห็นบ่
ลาวเทิงแล้วก็
มีลาวเทิง
โดย
ลาวเทิงนี่เขาเว้าภาษาหยัง
เราก็บ่ได้เราก็เว้าบ่เป็นคือกัน
เว้าบ่เป็นคือกันแต่เขาเว้ากันอยู่แต่เขาสามารถที่จะสื่อสารเว้าลาวได้เนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวถ้าจักหน่อยครับเดี๋ยวพระน่าจะ ย่างมาครับอยู่ไกลๆพูดนะครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมต้องเบิ่งให้ได้ก่อนที่จะ ออกเดินทางนะครับ เพลงศาสตร์ลาว แม่นบ่ เดี๋ยวยืนตรงครับเพลงศาสตร์ลาวครับ ยืนตรงปะ อยู่นี่ยืนตรงนะ วิลาบุรี เดี๋ยวผมนั่งครับ
พูด
<laughs> ล้นบาทเลย
น้ำ เฮ็ดจั่งใดน้อ
เดี๋ยวจะให้น้องคำฮูนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวเซโปนนะครับ เว้าหยังก็ได้
มาเด้อ มาลิ้นเซบังเหียง แล้วก็มี
มีที่ท่องเที่ยวหยังแน่อยู่นี่
มีที่ท่องเที่ยวแม่นเซบังเหียง แม่นลุ่มเซ
เซบังเหียงเซบังเหียงนี่เป็นแม่น้ำ
โดย
แม่นบ่ แม่น้ำเซบังเหียง แม่น้ำเซโปน แล้วเซโปนมีหยังท่องเที่ยวแน่ มีบ่ หรือว่าแล่นไปด่านลาวเบา
บ่ ถัดอีกหน่อยหนึ่งก็มีอันตาดสะโคยนี่นะ
โอ้ เป็นตาด โดย ตาดสะโคยนี่เป็นน้ำตกเนาะ
แม่น
ตาดอยู่นี่เขาเอิ้นน้ำตก เขาจะเอิ้นตาดแม่นบ่ แม่น ตาดสะโคย แล้วก็มีไสอีกแน่
น่าสิหมดแล้ว
ธรรมชาติที่สวยงามของเมืองเซโปน แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของคนเมืองเซโปน แม่นบ่ นี่แหละครับ สาว ม.7 นะครับ น้องคำฮูนะครับ ท่านใดที่อยากมาท่องเที่ยวที่นี่ก็แวะมากินข้าวอยู่ร้านนี้เด้อ จะเจอน้องคำฮู เจอบ่
เจอ
<laughs> เจอน้องคำฮูนะครับ น้องคำฮู
ก็มากินข้าวตลอด
แม่นเนาะ คำฮูก็เรียนเสร็จก็มากินข้าวอยู่นี่ มื้ออื่นไปโรงเรียนนะครับยังเรียนหนังสืออยู่
แม่น
ม.7 ปีหน้าสิไปเรียนอยู่ไส เวียงจันทน์
ยังบ่ฮู้
มหาลัยแถวนี้มีบ่
มี
บ่มีแม่นบ่ ต้องเข้าไปในเวียงเลยบ่ เวียงจันทน์บ่ เวียงจันทน์ ปากเซมีบ่ สวรรค์ อ๋อ ต้องเข้าไปด้านในเมืองนะครับ กะขอบใจหลายๆ สำหรับน้องคำฮูนะครับ ของคำฮู ท่านใดที่เดินทางมาที่เซโปนก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารที่นี่ได้นะครับ น้องคำฮู ยินดีต้อนรับเนาะ <laughs> แล้วก็มาเที่ยวเซโปนเนาะ โอเค ขอบใจหลายๆ เด้อ อ่ะ กลับก่อนเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่อยู่ใจกลางเมืองเด้อ ปึ๊บ โอ้ ไปต่อครับ ผมใช้เส้นทางเดินทางออกจากเซโปนมุ่งหน้าชายแดนเวียดนาม เพื่อจะไปให้สุดเขตประเทศลาวบริเวณด่านลาวเบา โดยใช้ถนนแผ่นดินหมายเลข 9 ของ สปป.ลาว ทางทิศตะวันออก เป็นระยะทาง 36 กิโลเมตร เส้นทางที่เดินทางไปด่านลาวเบาก็ถือว่าสะดวกสบาย เพราะเป็นเส้นทางลาดยางไปจนสุดชายแดนลาวเวียดนาม และมีบ้านเรือนของผู้คนอาศัยติดริมถนนหมายเลข 9 มีหมู่บ้านน้อยใหญ่ไปจนสุดถนนเช่นกัน และที่นี่ยังมีธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ และความเป็นธรรมชาติของชุมชนชาวบ้านตลอดสองข้างทาง ที่ผมใช้เส้นทางนี้เดินทางผ่าน พื้นที่ส่วนมากท่านจะสังเกตเห็นว่าภูเขาจะน้อยกว่าทางภาคเหนือของทาง สปป.ลาว อีกประมาณ18กิโลก็ถึงด้านชายแดนนะครับลาวเบา บ้านดง เส้นทางการเดินทางของผมนะครับตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ จุดผ่านแดนลาวเบานะครับข้ามไปทางพุ้นก็น่าจะเป็นทางประเทศเวียดนามนะครับ ระหว่างการเดินทางของผมผมก็แวะมาเบิ่งร้านของคุณยายนะครับที่เปิดขายเป็นร้านขายขนมนะครับมีขนมนมเนยนะครับแล้วก็ของใช้ต่างๆ ก็เปิดขายนะครับอยู่ในริมถนนสองข้างทาง แล้วก็ผมก็ได้มาเห็นยายเป็นโรคกระเพาะคือกันผมก็เลยแบ่งยาให้ยายไปโคตร
อ่า
แบ่งกันคนละครึ่งเอา
อ่า
ยายเพิ่นก็เจ็บกระเพาะก็เข้าใจเนาะเจ็บกระเพาะนี่มันโอ้นอนบ่ได้ครับ
โอ้ย
จักสิไปหายาทางไหน
เขาบ่อยากกินเลยเขา
บ่เขาก็บ่อยากกินกินบ่ได้ครับกินบ่ได้ กินต้องข้าวต้มสดค่ำสองค่ำนั่นแหละ กระเพาะมันยังบ่ดี ผมก็ได้กินข้าวต้มมื้อเช้านี่กะ อ่ะผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเดินทางมาจาก สวรรณเขตกะโอ้โหโคตรไกลเลยนะครับขากลับนี่นะครับไม่ต้องห่วงเลย <laughs> 200 กว่ากิโลเดี๋ยวผมจะขี่ออกไปทางนอก นะครับเราเดินทางต่อครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านแดนสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น่าจะใกล้จะฮอดแล้วล่ะ บ้านแดนสวรรค์นี้น่าจะเป็น จุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับก่อนที่จะออกไปที่เวียดนาม ก่อนที่จะเข้าไปด้านลาวเบานะครับ บ้านใหญ่อีกกันเนาะบ้านนี้ เหมือนบ้านน้อยๆนะครับบ้านใหญ่อีกกันครับ บ้านแดนสวรรค์ ผมก็เดินทางมาจนสุดแผ่นดินของสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านหน้าผมเป็นด้านลาวเบาครับ ด้านลาวเบาต้องเข้าไปอีกครับ เป็นของประเทศเวียดนามไปแล้วที่เห็นภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับก็คือประเทศเวียดนามนี่คือประตูที่จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่ประเทศเวียดนามครับ และก็ด้านหลังผมนี่เป็นจุด เอกสารนะครับถ้าเกิดท่านใดที่จะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามนะครับก็ต้องมาผ่านมองนี้แหละนะครับ ด่านลาวเบานะฮะมองนี้ ก็ต้องเข้าไปอีกนะครับเข้าไปอีกในจักหน่อยแต่ผมบ่ขี่รถเข้าไปดอกย่านเข้าบ่ได้ครับเพราะมันน่าจะมีการสแตมป์เข้าอ้อนะครับ และก็ทางพุ้นน่าจะเป็นเมืองบ้านเมืองของประเทศเวียดนามแล้วครับเห็นตึกอยู่ทางพุ้นครับตึกมีบ้านอยู่ข้ามไปก็เจอเลยนะฮะ เอาละครับ ผมก็เดินทางมาสุดเรียบร้อยนะครับสุด เป้าหมายของผมเรียบร้อย ที่ แขวงสะหวันนะเขตเมืองตรงนี้น่าจะเป็นเมืองเซโปนเนาะเมืองเซโปนและก็มาสุดอยู่ที่ด่านลาวเบานะครับด้านหน้าผมครับ ด่านลาวเบานะฮะ สุดเขตประเทศลาว โอเคครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะฮะนี่แหละครับสุดเขตประเทศลาวเรียบร้อยก็ต้องย้อนกลับถ้าย้อนกลับก็น่าจะย้อนกลับมองนี้ ขี่เข้ามาเบิ่งนะฮะ ถ้าใครเดินทางผ่านมา ถ้าอยากผ่านไปที่ ประเทศเวียดนามนะครับก็สามารถมาเอสเอกสารได้อยู่มองนี้แหละครับ ครับ โอ้ผมวนมาทางนี้ครับเมื่อกี้ผมวนมาเบิกด้านแล้วก็วนเข้าไป กำลังกลับไปเจ็บปวดที่เขา
คนลาว
คนลาว
บ่ไปเวียดนาม
ไม่ได้ไปไม่ได้เข้าไปผม วนมาทางนี้ครับวนมานี่คือว่าอ๋อเขาได้อยู่บ่
บัดบ่
ฮะ
บัดบ่
อะไรก็
บัดบ่
บัสบ่
ครับ
ผมมาจากสวรรณเขตเลย ผมข้ามมาจากฝั่งไทยผมกับเซามอเตอร์ไซค์มาเล่นเสาร์อาทิตย์ซื้อ มาดินเสาร์อาทิตย์ พาสปอร์ตผมเสารถมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ นี่พาสปอร์ตผม เสามาจากนี่ครับร้าน